ของการขายตรงแล้วก็สินค้าออนไลน์ที่เป็นข่าว ทุกวันนะคะก็ในเรื่องแรกนะคะก็ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะจัดให้มีช่องทางที่ประชาชนจะสามารถเข้าแจ้งในเรื่องของเบาะแสแล้วก็แจ้งความได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะได้ลดปริมาณการที่ว่าประชาชนจะถูก ทำให้เข้าใจผิดนะคะ แล้วก็ขอให้สำนักงานคณะกรรมการการคุ้มครองผู้บริโภคเร่งกำหนดในเรื่องของมาตรการค่ะแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายรวมถึงให้ความรู้กับประชาชนด้วยนะคะเพราะบางทีคนเข้ามาธุรกิจก็ยังไม่ทราบว่าการขายตรงจะต้องมีอะไรยังไงบ้างนะคะก็จะทำให้เกิดปัญหาต่อไปนะคะเราก็อยากจะป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดการหลอกลวงเช่นนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ แล้วก็มีการขอให้กระทรวงสาธารณสุขค่ะโดยสำนักงานคณะกรรมการอย.เร่งตรวจสอบและบังคับใช้กฎหมายเพื่อป้องกันไม่ให้มีการนำสินค้าที่ไม่ผ่านการรับรองนะคะมาจำหน่ายในระบบของการขายตรงหรือว่าการขายออนไลน์ค่ะ แล้วก็ขอให้กระทรวงการคลังนะคะได้เข้าไปตรวจสอบรวมทั้งกำหนดมาตรการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการทำธุรกิจในลักษณะของการแชร์ลูกโซ่ขึ้นอีกค่ะ เรื่องสุดท้าย